ปลูกมะเขือป้าก็จะดูแลง่ายๆแบบนี้นะคะ เอ่อ หลังจากที่เราปลูกบน เอ่อ แปลงปุ๋ยหมักเนาะ ตรงนี้ใบใบไม้ป้าก็จะมากองไว้ ป้าก็เอาดินที่ป้าหมักไว้ที่บ้านแล้วก็มาเททับ แล้วป้าก็ปลูก เออ เขาก็สมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ย ทีนี้พอปลูกเสร็จแล้วเขาสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ ป้าก็จะเด็ดใบล่างๆออกเพื่อที่จะให้เขา สังเคราะห์แสงได้นั่นเองนะคะ ให้แสงแดดส่องไปถึงลำต้นข้างล่างนะคะ ตรงนี้เขาเอ็นนะคะ เขาเอ็นมาป้าก็เลยเอาดินเนี่ยค่ะทับ เอาดินทับตรงข้อเขาตรงนี้ เพื่อที่จะให้เขาแตกรากใหม่ให้มาเป็นต้นใหม่ตรงนี้นะคะ นี่นี่ต้นเขาอยู่ตรงนี้ป้าทับแล้ว ทีนี้ป้าได้ไอเดียจากตรงนี้เนาะ ป้าก็จะไปทำฟักทอง เดี๋ยวป้าไปทำฟักทองให้ดู เพราะว่า ฟักทองกับมะเขือปลูกใกล้ๆกัน แล้วเขาก็จะแบบสุมกันอยู่อย่างเงี้ยนะ ป้าก็ไม่อยากจะให้เขาเยอะจนเกินไป เราก็จะดูแลยากเนาะ ทีนี้ป้าก็ เห็นฟักทองเขาเลื้อยมาแบบนี้ นี่ต้นฟักทองเขาอยู่ตรงนี้ ทีนี้เขาจะมาแย่งอาหารมะเขือ เนาะ ป้าก็เลยจะ ทำการเพาะชำฟักทองแบบง่ายๆเลย ป้าก็จะทำแบบนี้ เอากระถางมาใส่ดินไปค่ะ ใส่ดินไป ทีนี้ เราอยากจะถอดยอดฟักทองออกไปเพื่อที่จะให้พ้นตรงนี้จะเด็ดเราก็เสียดายเนาะ ก็ป้าก็จะทำอย่างนี้เลย นี่เอาข้อลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้อลงไป ทำง่ายๆเลย ตรงไหนที่ เอ็น เอ็น เดี๋ยวตั้งตั้งหลักตั้งหลักตั้งลำให้เขาก่อน นี่ทำนี้ แล้วเราก็เอาดินมาใส่ นี่ดินที่ป้าหมักไว้ที่บ้านนี่นะคะเนี่ย เอามาใส่ตรงนี้เลย นี่ ตรงข้อเขาอยู่ตรงนี้เด็ดใบออกนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกรากออกมาตรงข้อนี้ค่ะ ใส่แล้วก็กดแน่นๆนะคะ ป้าคิดว่าเราควรจะเทใส่ทั้งไอ้นี่เลยดีกว่า ทั้งทั้งปุ้งกี่เลยดีกว่า เททับลงไปเลย โอ้ นี่ต้นก้ามปูนี่ ต้นก้ามปูป้าจะถอนออกไป เพื่อที่จะไปใส่กระถางแล้วก็ย้ายที่ปลูกใหม่ จะเอาใบค่ะ ต้นก้ามปูเนี่ย เทตรงนี้เลยดีกว่า นี่ ทำง่ายๆ เพราะว่า เพราะว่าอะไรป้าก็จะเอาดินมาเทกลบตรงโคนมะเขืออยู่แล้วไงตรงนี้ ดูแลเข้าไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้แล้ว พอเขาออกรากแล้วใช่ไหมคะ กดแน่นๆไปเลย พอเขาออกรากแล้วเราก็มาตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ มือก็จะดำๆหน่อยเนาะ ล้อม ล้อมกระถางได้เลย พอเราตัดเสร็จแล้ว กระถางตรงนี้ก็จะเป็นหลุมๆ เราจะเอาอะไรมาปลูกก็ได้ ตรงหลุมกระถางนี่เนาะ พอเรา เอ่อ ฟักทองเขาออกรากแล้วเราก็จะมาตัดตรงนี้ ทีนี้ก็ไปถึงตอนที่เราจะรดน้ำแล้ว อ่า ตรงนี้ป้าทำมะเขือเสร็จแล้วป้าก็จะปล่อยน้ำทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ให้เขาชุ่มเลย นะคะ มะเขือป้าก็ไม่ได้รดบ่อยหรอกค่ะ รดอาทิตย์ละสองครั้งแค่นั้นเอง ป้าจะเลื้อยมาแบบนี้เพราะเราไม่มีเวลาเนาะเราก็ขุดดินมาด้วยมา นั่นมาใส่มะเขือด้วยรดน้ำด้วยนี่ เปิดน้ำใส่ให้ชุ่มๆไปเลยค่ะรอบๆชุ่มๆไปเลย นะคะพอฟักทองออกรากปุ๊บ เราก็จะตัดตรงนี้เอาไปย้ายที่ไปปลูกตรงอื่นโดยที่เราไม่ต้องเพาะเม็ดฟักทองใหม่แล้วนะคะ ง่ายเนาะง่ายนะแบบนี้ป้าว่า ไปทดลองทำดูนะคะป้าว่าโอเคเลยอะจริงๆกบไปกบให้แน่นๆให้ชุ่มๆเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกันว่าฟักทองยอดนี้จะเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้ป้าจะไป ปลูกเอ่อรดน้ำมะเขือต่อแล้วหลังจากที่เด็ดใบออก ตรงนี้ ยังเด็ดไม่หมดเลยแต่รดน้ำไปก่อนเพราะว่าเราหมดเวลาตรงนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้เราค่อยมาทำต่อส่วนตรงนู้นเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่คอยให้กำลังใจป้าแล้วก็สนับสนุนป้ามาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ